มันเริ่มร้อนเลยเมื่อเช้าคนเยอะ
มีแต่ผ้าไหม เป็นอะไรนะครับ เอาท่าถู
ซื้อยังคะนี่ก็ซื้อยัง ซื้อแล้ว สวยค่ะสวยใจสวย
อะไรนะ
ตลาด
เป็นแสน
เหรอฮะ
หลายแสนหลายแสน
ไม่ใช่ของกระจอกไม่ใช่ของถูกนะเนี่ยของดี เอามาใส่อย่างนี้ถ้าผมอยากได้นี่ถอนมาเลยไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูผ้าห่มสวย
ขาวอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ขาว
นี่ต้องมีอย่างนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ได้
แก่ก็แก่
ผมว่าอันนี้มันไม่สวยมันจะแบบเมื่อกี้
สวยกว่าเหรอนี่ลายดอกพิกุลสวยเหรอ ถ้าจะเอาสีนี้ไม่ขึ้นไปหรอ
นี่ก็ขาวเหมือนกันเหรอ ก็อันนี้ หลายทีเนาะ
คุณแม่ นี่แบบ
ไม่เด็กแล้วอายุเยอะแล้ว
เป็นลูกสาวพี่ได้ไหม เขียวหรือแดง แก้แล้วไปแก้แล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เนี่ยเขาเอามาทำกระเป๋า
ได้กี่ผืนแล้วคะ
แต่ว่าเรา
พอเสร็จแล้วก็ยืนเลยค่ะเดี๋ยว
ถ่าย ได้ไหม
มีแต่ผ้าไหม
เอาอย่างนี้ตัว
ก็ เป็นตลาดไหมซึ่งนำมาจำหน่ายชาวบ้านผู้ผลิตโดยตรงนำมาจำหน่ายเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์สัปดาห์แรกของเดือนนะครับซึ่งก็เป็นการ เหมือนกันนโยบายที่รัฐบาลที่กระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายในเรื่องของตลาดนัดชุมชนนะครับเพียงแต่ว่าตลาดนัดชุมชนอันนี้อาจจะเน้นหนักในเรื่องผ้าไหมนะครับส่วนตลาด เกษตรนะฮะเราก็มีเป็นประจำทุกวันเสาร์อยู่แล้วสำหรับตลาดผ้าไหมเนี่ยก็เพื่อที่จะเพิ่มยอดจำหน่ายนะครับให้เกิดการให้ผู้ประกอบการโดยตรงเนี่ยมาขายนะครับได้ที่สินค้าที่ราคาถูกนะครับรวมทั้งเป็นสินค้าที่คุณภาพดีนะครับผู้ผลิตมาโดยตรงนะครับเกิดประโยชน์ทั้ง ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับผู้ขายก็ได้ขายสินค้าโดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางผู้ซื้อก็ได้ซื้อสินค้าที่ราคาถูกและถูกใจนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจากที่ที่อื่นนะครับ ได้มา หาซื้อมาดูมาพิจารณานะครับผ้าไหมของสุรินทร์ซึ่งมีชื่อนะครับโดยเฉพาะบ้านท่าสว่างนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงในประเทศไทย ขอบคุณครับ